ต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่พิธีปล่อยคาราวานแจกแท็บเล็ตสู่เด็กนักเรียนประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โดยมีดิฉันสรัยฉัตรกุญชรจิรแพทย์ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ Good morning, His Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, and members of the press. I'm Sarai Chat Kunchon Jiraphat as your M C for today and would like to welcome all of you to the Caravan for One Tablet Per Child Project launching ceremony. ตามที่รัฐบาลนะคะได้มอบนโยบายพร้อมคำขวัญค่ะ เติมปัญญาด้วยเทคโนโลยีทำให้โครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทยหรือว่า โอ ที พี ซี นั้นนะคะ เป็นโครงการหนึ่งค่ะในนโยบายที่เร่งด่วนของรัฐบาล ต้องการทำให้เกิดเป็นรูปธรรมให้เร็วที่สุดนะคะ การดำเนินการจัดซื้อจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ หรือ One Tablet per Child ของกระทรวงศึกษาธิการ ตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้ประกาศไว้นั้น ภายหลังค่ะที่ศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้นเข้ามา ดำรงตำแหน่งก็เดินหน้าในเรื่องนี้ทันทีนะคะทำการเสนอเรื่องเข้าพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ขอจัดซื้อแท็บเล็ตเพิ่มเป็นจำนวน เก้าแสน เครื่องค่ะ ที่เหมาะกับเด็กๆอีกด้วยนะคะ From the date of opening One Tablet Per Child project by Prime Minister Miz Yingluck Shinawatra on June two thousand twelve, the project continues with the cooperation between the Ministry of Education and Ministry of Information and Communication Technology in Thailand. Until now, the project has been operated in the stage of delivering the tablets to primary first students throughout Thailand. And therefore, we are here gathered today for the caravan. So without further ado, let me invite Doctor Chinnapat Bhumirat, Secretary General of Basic Education Commission of Thailand, to make an address. และในโอกาสนี้ค่ะ เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงความคืบหน้าของโครงการนะคะ ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านดรชินภัทรภูมิรัตน์ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ได้ขึ้นกล่าวรายงานเรียนเชิญเลยค่ะ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ดรโอฬารชัยประวัติ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมในนามคณะทำงานโครงการแท็บเล็ต พี ซี เพื่อการศึกษาไทย มีความยินดีและขอขอบคุณท่านประธานที่กรุณามาร่วมเป็นเกียรติในการปล่อยคาราวานแท็บเล็ตสู่เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในวันนี้ ตามที่รัฐบาลมีนโยบายจัดแท็บเล็ต พี ซี ให้กับนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งทุกคนนั้น เนื่องจากรัฐบาลได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการปฏิรูปการเรียนรู้ที่ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เพราะการเริ่มต้นการเรียนรู้ เราจะต้องวางพื้นฐานตั้งแต่เด็ก ซึ่งเด็กชั้นประถมปีที่หนึ่งเป็นวัยที่เริ่มต้นการเรียนในระดับประถมศึกษา เราจึงต้องการให้เด็กมีกระบวนการคิด แท็บเล็ต พี ซี จะช่วยวางลักษณะนิสัยให้เกิดความสนใจใฝ่เรียนรู้ และไม่ปิดกั้นความคิดของนักเรียน เพราะฉะนั้นแท็บเล็ต พี ซี จะเป็นการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้แนวใหม่ ตามคำกล่าวของพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ว่าเติมปัญญาด้วยเทคโนโลยี ในช่วงที่ผ่านมาการดำเนินในโครงการนี้เป็นการดำเนินการร่วมกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ทำให้นโยบายในเรื่องของการจัดหาแท็บเล็ต พี ซี นั้นดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย จนกระทั่งมาถึงในวันนี้ เรามีความพร้อม ที่จะทยอยส่งแท็บเล็ต พี ซี ให้ถึงมือเด็กชั้นประถมปีที่หนึ่งทั่วประเทศได้แล้ว ในวันนี้จะมีการจัดส่งเครื่องแท็บเล็ตทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน เครื่อง ไปยัง ยี่สิบ เขตพื้นที่การศึกษาใน แปด จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดกระบี่ กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ กำแพงเพชร จังหวัดขอนแก่น จันทบุรี และฉะเชิงเทรา บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุชาติ ธาดาธำรงเวช ได้กล่าวเปิดงาน และทำพิธีปล่อยคาราวานในการส่งแท็บเล็ตไปยังเด็กชั้นประถมปีที่หนึ่งอย่างเป็นทางการต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
Ladies and gentlemen, please welcome Professor Doctor Suchart Thada Thamrongvej, Minister of Education, for the opening speech. กราบเรียนนะคะสำหรับท่านศาสตราจารย์ดรสุชาติธาดาธำรงเวชค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ ท่านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ท่านอาจารย์ดรโอฬาร ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็ผู้ใหญ่ในที่นี้ทุกท่านนะครับ ความจริงงานวันนี้น่ะจะต้องเปิดโดยพระท่านนายกรัฐมนตรี ในช่วงนี้ท่านไม่ว่างท่านไปทำงานกับต่างประเทศนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้ท่านก็เลยได้มอบหมายให้กับผมเนี่ยได้มาเปิดคาราวานแทนนะครับ เป็นเพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่จะได้ส่งเครื่องคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตเนี่ยไปให้สถานศึกษาต่างๆตามตามตัวอักษรตั้งแต่กอไก่ลงไปนะครับ วันนี้ก็แปดจังหวัด โครงการคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต พี ซี เนี่ย จะประสบความสำเร็จไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความ ช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ ท่านอาจารย์โอฬารก็มาช่วยดูแล มาช่วยกำหนดสเปคให้ ตามจริงอาจารย์โอฬารก็ได้ทำแท็บเล็ต พี ซี เนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้ว ในโรงเรียนทางภาคเหนือนะครับ ท่านก็ได้เอามาให้ผมดู นอกจากนี้เนี่ย ตอนช่วงระหว่างจัดหาเนี่ย ถ้าไม่ได้ท่านรัฐมนตรีอนุดิษฐ์เนี่ยก็คงจะจัดหาด้วยความยากลำบาก เพราะว่ามีหลายหน่วยงานที่ มีงบประมาณของตัวเอง ต้องการสั่งซื้อ แต่ละที่ก็แสนเครื่องมั่ง หมื่นเครื่องบ้าง ตามที่ต่างๆ ก็ได้ กระทรวง ไอ ซี ที ทั้งกระทรวงนะครับ ที่ท่านรัฐมนตรีอนุดิษฐ์ได้กรุณาเนี่ย มาช่วยดูแลจัดซื้อให้ ก็มีการตรวจสอบจากสื่อมวลชนกันอย่างมากมาย ในทุกขั้นตอนของการจัดซื้อ ในเรื่องราคาก็ดี เรื่อง คุณภาพก็ดี จนถึงทุกวันนี้ฮะ ก็พิสูจน์ได้แล้วว่าการจัดซื้อครั้งนี้เนี่ย ทำได้ถูกต้องถูกวิธี คือจัดซื้อโดยองค์รวม จากต่างประเทศ ไม่มีเสียงข้อครหาใดๆ ในแง่ของความโปร่งใสในการจัดซื้อเลย ความจริงก็จะมีการจัดซื้ออีก เจ็ดแสน เครื่องประมาณพฤศจิกาเนี่ย แต่ผมก็หวังว่าจะได้รับความกรุณาจากท่านรัฐมนตรีอนุดิษฐ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ เจ็ดแสน เครื่องหลังเนี่ยก็จะแจกให้ นักเรียนม หนึ่งนะ ต้องขอกลับเรียนนะครับว่าในช่วงนี้กระทรวงศึกษามีนโยบายใหญ่ๆดังนี้นะครับ อันแรกก็คือจะปฏิรูป การศึกษาไทยรอบใหม่ ก็คือ การบริหารงาน บุคคล ระดับผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนระดับครูบาอาจารย์ระดับผู้อำนวยการเขตรองผู้อำนวยการเขต ทุกระดับต้องโปร่งใส ไม่ถูกเรียกร้องทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งวันนี้ก็ได้ทำไปมากแล้ว ทำให้พี่น้องครูบาอาจารย์ ห้าแสน คนเนี่ย มีชีวิตมีความคาดหวัง ได้รับความเป็นธรรมมีความยุติธรรม การจัดซื้อจัดหา ต่างๆ จะต้องโปร่งใส กระทรวงศึกษาไทยต้องใสสะอาดนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่จะ ปฏิรูปการศึกษาได้ ในแผนการศึกษาชาติก็เขียนไว้ ในวิธีการปฏิรูปการศึกษาเขียนไว้หมดนะฮะ ยกเว้นว่าไม่กล้าเขียนเรื่องว่า เรื่องยังมีความไม่โปร่งใสยังมีการเอาเปรียบพี่น้องครูอยู่ วันนี้เนี่ยผมก็ประกาศดังๆว่าพี่น้องครูทุกท่านทุกคน จะต้องสามารถยืนหยัด ได้รับความชอบธรรมเป็นธรรม แล้วถ้าไม่ได้รับความชอบธรรมเป็นธรรมที่ไหนให้ยืนหยัดขึ้นสู้ เพราะว่าประเทศไทย จะต้องเป็นประเทศที่มีการปกครอง ที่ประชาชนเนี่ยเป็นผู้ดูแลประเทศ จะต้องสามารถยืนหยัดสู้เพื่อความเป็นธรรมได้ ถ้าวันนี้ครูห้าแสนคนสามารถยืนหยัดสิ่งเหล่านี้ได้ เจริญเติบโตด้วย จริยธรรมคุณธรรมได้ไม่ต้องไป หาทรัพย์สินเงินทองให้ใคร ไม่ต้องไปกราบไหว้อ้อนวอนใคร ประเทศไทยจะเปลี่ยนนะ ลูกหลานของเราจะสอนด้วยครูที่มี อนาคตมีความหวัง ตั้งอยู่ด้วยความคุณธรรม ลูกหลานเราสิบห้าล้านคน ก็จะเปลี่ยนสังคมของประเทศนะครับ จากนั้นเราดึงเรื่องของ การรับผิดชอบต่อเป้าหมาย อันเมื่อกี้เราเรียก transparency ความรับผิดชอบต่อเป้าหมายเราเรียก accountability ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อลูกหลานของเรานะครับ เราดูแลลูกหลานพี่น้องประชาชนเหมือนลูกหลานของเราเองนะ ครูที่มีกำลังใจมีความคาดหวังมีจินตนาการ จะหันกลับมาสอนลูกหลานพี่น้องประชาชนครับ โดยปรับเรื่องผลงานต่างๆที่ครูจะได้รับจากการที่ทำให้ เด็กนักเรียนนักศึกษาดีขึ้นเนี่ยเป็นผลงานของครูครับ การเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งเลื่อนวิทยาฐานะจาก เรียกว่าคศสองเป็นสามคือจากครูปกติเป็นครูชำนาญการครูชำนาญการพิเศษแล้วก็ครูเชี่ยวชาญเนี่ย จะได้จากการนี้ครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่าคะแนน โอ เน็ต Ordinary National Education Test ของเราดีขึ้น เพียงแค่เราโยงว่าต่อไปนี้ทุกช่วงชั้นปีที่จบการศึกษาไปเข้าโรงเรียนใหม่เนี่ย ใช้คะแนน โอ เน็ต เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสิน คะแนน โอ เน็ต ป หก เคย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยเนี่ยเป็น ห้าสิบ นะ ทั้งสองประการนี้นะครับจะทำให้ลูกหลานเราเก่งขึ้นฉลาดขึ้นเกือบทันทีทันใดในคะแนน โอ เน็ต ข้างหน้านี่แหละครับ จะแข่งขันกับประเทศ เพื่อนบ้านประเทศที่ชั้นนำในกลุ่มอาเซียนได้ จากนั้นเนี่ยเราปฏิวัติวิธีการเรียนการสอนนะครับท่านครับ ประการแรกที่สำคัญก็คือเรื่องของคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต แทนที่จะสอนเป็นชั่วโมงใช้เวลานานมากเนี่ยก็อาจจะสิบห้านาทีก็ได้เนื้อหาเท่ากับหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตเนี่ยก็ยังพูดได้ ค้นหาข้อมูลได้ พูดภาษาสำเนียงไม่ถูกแท็บเล็ตก็บอกได้ แท็บเล็ตเนี่ยสอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์มีแบบฝึกหัดบอกได้ด้วยถูกถูกหรือไม่ถูกยังไงแก้ไขอย่างไร นะครับ เพราะนั้นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตก็เป็นการปฏิวัติวิธีการ การเรียนการสอน เหมือนสมัยหนึ่งที่เราปฏิวัติจากกระดานชนวนมาเป็นระบบกระดาษนะ เช่นเดียวกัน อันนี้ก็กลับเป็นกระดานชนวนชนิดใหม่ ที่มีภาพเคลื่อนไหว เคลื่อนย้ายได้ หาข้อมูลจากทั่วโลกได้นะครับ ประกอบกับการอบรมครูอย่างเข้มข้นนะฮะ ทั้งสายวิทยาศาสตร์และก็สายสังคมเนี่ย ปีประมาณแสนห้าหมื่นคนครับสามปีครบหมดนะฮะห้าแสนนะฮะ อบรมก็ได้ใบประกาศนียบัตรต่างๆซึ่งเป็นผลงานของครูในอนาคต นอกจากนี้เนี่ยยัง พยายามที่จะนำครูและนักเรียนเนี่ย เข้าสู่การปฏิบัติธรรมตามสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆนะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าชีวิตเกิดมาเพื่ออะไรดำรงอยู่ไปทำไม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยหลายท่านก็ได้ไปประสบด้วยตัวเองมาแล้ว หลังจากเข้าวัดสามวันห้าวันแต่งชุดขาวกันเข้าไปเนี่ย ก็ได้เข้าใจว่าโอ้ศาสนาไม่ว่าศาสนาอะไรที่ท่านนับถือเนี่ย ก็ทำให้กรอบความคิดเราเปลี่ยนไป แทนที่จะมุ่งหวังทรัพย์สินเงินทองมุ่งหวังยศตำแหน่ง